สวัสดีค่ะพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วกำลังจะออกไปงานนะคะมื้อนี้เจอกันอยู่ แยกพระประแดงสามแยกพระประแดงอาเขตมองมองเฮาเคยเล่นทุกเที่ยน่ะ <coughs> ไปมื้อนี้ต้องมีแนวหอบอีกแล้วบ่ก็แต่กระเป๋าที่พ่อถืออยู่นี่บ่
อืม
ไฟในครัวเปิดไว้เลย
โอ้ยขี้มูกไหล
กึ๊บโอ้ย มันขึ้นอ่ะถือกล้องให้หน่อย ให้ต้นหลิวต้นหลิวกับแพ็กเกจเอิ้นนอนนำ ต่างห้องบ่ได้เสียเงินค่าห้อง
เออ
โอ้ย
ส่วนอีน้อยๆกับ
เอ้ยอีน้อยๆไปหาน้องอยู่อั่น
ไปหาเพชรจ้า ที่แรกว่าสิมานอนนำเฮาแม่นบ่
เออที่ไหนวะเห็นนอน พอดีมื้อนี้มันวันอาทิตย์ บักน้อยๆนะมันหยุดแม่ยายแหม่มไม่ขึ้นฮอดลูกแต่ว่าลูกก็จะขึ้นฮอดแม่ว่าบุมันบอกแม่ตรงมาดอกอีแม่บ่ตรงมา
เออมันว่า
มันบอกอยู่ตลอดอีแม่บ่ต้องมาดอก แล้วก็สิขึ้นฮอดลูกแหล้วเราบ่เห็นลูกแต่โดนแล้ว แต่เก่าก็สิเห็นกันตลอดเนาะเอาอยู่ใกล้ๆกัน ไปเฮาไปเร็วๆเร็วๆจะสี่โมงแล้ว เข้าหลังเวทีก่อนห้าโมง เพราะว่าเริ่มแสดงโดยประมาณเวลาก็ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ มานอนเขาจะอับไปรู้วะหรือ
มื้อนี้บ่ต้องเอาไปหรอกมั้ง
เมื่อรุ่นยังเอาไปเนาะ
แม่น มันสิเอาไป แต่ว่ามันแข็งว่ะ
อืมพ่อพ่อไป มันบริพอนนอนย้อนดอกตีหนึ่งก็เลิก
เออมื้อนี้บ่ต้องเอาไป มื้อนี้ค่อยเอาไป
อืม ห่อน้ำไปกินน้ำพี่น้อง
เจอกันที่พระประแดง
ห่อน้ำไปกินน้ำเพราะว่าหลังเวทีว่าท่านได้มีคนขาย
<laughs>
อืมของเออแม่แม่ เสื้อป๊าป๊าสั่งมา แต่คิดว่าน่าจะถูก หลอกอีกแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ ไป เสือได้เนี่ยเสือตัวละร้อยที่น้องว่า ตัวนี้สั่งก่อนรองเท้าอีกเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเอามาลงกรุงเทพกาว่าสิใส่กรุงเทพ
จอยอยู่ไส
เสียเชิดอยู่นี่ ยังเร็วๆกว่านี้แน่ดาราช่องเออ เออเพิ่นแฮงอันคอมเมนต์มาว่าข่อยอยู่ <laughs> อย่าหาว่าแม่ติ๋มหลายแล้วอายุหลายแล้วแล้วก็ย่างค่อยๆแบบระมัดระวังโตเพิ่นว่า <laughs> ข่อยก็คือกันเด้ <laughs> แล้วเพิ่นก็หัว แกล้งเลาซื่อล่ะพี่น้องแกล้ง <laughs> แกล้งคันแกล้งปุ๊บ เลาก็เฮ็ดตาม แกล้งบ่ได้แกล้งไว้แกล้งแต่แม่ติ๋มกับแม่ยายแหม่มนี่ล่ะสองคนสองคนโอ้บ่ได้เอาขึ้นไปกินบ่เนาะบักทุเรียนนั่นในหนึ่งอยู่นี่ลืมลืมกินบักทุเรียนเมื่อคืนนี่อือไปไปเดี๋ยวค่อยกินได้อยู่ดิ
ได้อยู่
เออ มันยังไม่เน่าเห็นไหมทุเรียนไม่เสียดายถิ่มที่ถิ่มให้ยังหนูเอ้า
ไม่ได้ทิ้งทิ้งเลย
อ่ะถือกล้องหน่อยค่ะ
ฝากไว้ก่อน
โอ้ย
ถ้าไม่ได้กินนะเมียนไรแต่ว่า
ก็ขัดกินว่าเป็นหยัง
ถ้าได้กินบ่เป็นหยัง
เหม็นน้ำกุ้งเฮียแล้วนี่
บ่บ่มันคือ
อ๋อเหม็นน้ำกุ้งกุ้งมันเฮียลง ตลาดพระประแดงอาเขตยี่สิบสองโลยี่สิบสองกิโล
เจอกันเด้อพี่น้อง
สี่สิบนาทีสี่โมงสี่สิบก็พอแล้วไม่ไปจ่ายค่าทางด่วนแบงค์ห้าสิบ
กระเป๋าใบนั้นบ่ได้ถือขึ้นไปเด้อเนาะ
ไปเลย
ใบสีน้ำเงินน่ะ
บ่บ่ได้เอาไปอันตรงนี้จะแยกพระประแดงอาคีบ่ได้
มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าให้กำลังใจในเรื่องพี่น้องทีมงานหมอลำน้องใหม่
สาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นคนก็สะเดือสะดือคัก
อ่า เสดิร์ดคัก มวนแห้งคนบ่หนีเลยจนจบตีสี่พุ่นเมื่อคืน ร้านแตกเมื่อคืนอาญะ อาญะอาญะ โอ้ยขี้กันยื้อรถไปยังนี่ก็ออกตาเดียวขึ้นรถเขาเลย
เออ
ไฟเห็นแต่ว่าไฟเบรกเขาติดทั้งสองข้างอยู่แต่ว่าเวลาเปิดไฟตาก็บอก สิได้ขนของจากรถขึ้นไปไว้เทิงเรือน สิเอารถไปล้าง น้ำกุ้งมัน ที่เราซื้อกุ้งเมื่อคืนนี่แหม
อืม
มากิน เมื่อคืนพาต้นหลิว อั่น เฮ็ดหมูกระทะกินพี่น้อง อั่น <coughs> ที่แรกแม่ติ๋มว่า อั่น ที่แรกแม่ติ๋มเพิ่นว่าอยากกินตี๋น้อยว่าซี้นี่ คนบ่ครบเนาะ อีน้อยน้อยก็บ่ได้อยู่ ยายแหม่มก็บ่ได้อยู่ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวซื้อหมูซื้อกุ้งไปเฮ็ด อั่น หมูกระทะกินอยู่บ้านก็ได้ เพราะว่ากระทะ อั่น ไฟฟ้า อั่น ของเราก็มีอยู่จั่งซี้นะ คันรอคนครบก่อนจั่ง จั่งไปเนาะแม่ มันจั่งสิม่วนกินหลายหลายคน
อืม
แต่มื้อคืนก็กินบ่หมดสี่คน ไอ้ต้นหลิวก็กินคือแมวดม เบิ่งไอ้แพ็ค <laughs> ว่ามันดมเอา แต่ละคนว่ามันดมเอา
มักหมูต้องเอาโซดาใส่ก็สินุ่มหมูบ่นุ่ม
มันบ่มีโซดาเด้
หมูแข็ง
ถ้ามันมีโซดามันก็นุ่มแล้วตั่วปานนี้
โอ้ยลืมเอาน้ำจิ้มใส่ในตู้เย็นมา
ไม่ไม่เป็นไร ถ้าถ้ามันไม่นานมันก็กินได้ มันอยู่ในขวดอยู่
ไปค่ะ
เดินทางแล้วพี่น้องอีกยี่สิบโล ยี่สิบเอ็ดโล
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะการเดินทาง
อื้อ
พระประแดงค่ะ
นอนใดก็นอนบ่ซื่นเด้อเป็นอิหยังวะ มื้อแลงสินอนคักคักแม่นบ่บุ
โอ้ยจะเป็นสิได้นอนไร